จ่ายในการปลูกข้าวไร่ละ สองพัน บาทต่อปีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามสัมภาษณ์พิเศษพันตำรวจเอกจิรวุฒิตันทศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดกับความคืบหน้าหนุ่มโรงพยาบาลเสียชีวิตปริศนานะคะหลังจากที่มีการเสียชีวิตของนายพิชัยสุกเกษมอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องแลบโรงพยาบาลตราดเมื่อเช้ามืดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายพิชัยได้ซึ่งทางทีมข่าวได้สัมภาษณ์พันตำรวจเอกจิรวุฒิตันทศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ
ครับจากคดีเมื่อวานที่เรารับแจ้งเหตุ มีผู้นอนได้รับบาดเจ็บอยู่บนผิวการจราจรช่องทาง เข้า เข้าสู่ตัวเมืองตราดเนี่ยนะครับโดยห่างจาก ตรงข้ามบริษัทยูสุเนี่ยนะครับก็จากการตรวจสอบและชันสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยผู้ตายก็มีบาดแผล หลายที่ด้วยกันนะครับซึ่งบาดแผลตรงนี้เนี่ย จากที่ทางแพทย์ทำการชันสูตรเนี่ยนะครับก็ได้ให้เหตุผลว่าผู้ตายนี่เสียเลือดมากเท่านั้นเองแต่ เหตุผลในเรื่องของบาดแผลว่าจะถูกจาก จะถูกเกิดจากอุบัติเหตุหรือถูกจากทำร้ายเนี่ยมันยังยืนยันไม่ได้ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ พยายาม รวบรวมหรือหาพยาน มาทำการสอบสวนเนี่ยนะครับก็ได้พยานมาสอบสวนอยู่กับบุคคลใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่พบเห็นในการที่จะลงรถจากรถทัวร์มาด้วยกัน นะครับและพยานใกล้เคียงต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นพยานแวดล้อมซึ่งยังไม่มีประเด็นนำไปสู่ใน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 เรื่องของการถูกทำร้ายนะครับจากสาเหตุโดยส่วนตัวแล้วเองเนี่ยผู้ตายก็ มาทำงานในจังหวัดตราดได้เพียงหกเดือน นะครับเป็นคนมีอุปนิสัยที่ไม่ได้เที่ยวเตร่ไม่ได้ดื่มสุรา นะครับแล้วก็ไม่ได้มีความผิดปกติในเรื่องอื่นในเรื่องการพนันหรือเป็นหนี้สินอะไรก็ไม่ปรากฏ นะครับฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งแล้วทำให้ถูกทำร้ายหรือปองร้ายเนี่ยมันก็ยังไม่ปรากฏนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย จะเป็นเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์ ในประเด็นกรณีที่มีผู้มาทำร้ายและประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยทรัพย์สินของผู้ตายก็ยังอยู่ครบ นะครับก็ยังไม่ไม่ไม่มีไม่มีรายละเอียดที่นำไปถึงในการถูกทำร้ายได้ นะครับก็มีประเด็นเพียงเพียงในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ไม่ได้ทิ้ง รายละเอียดในเรื่องของการถูกปองร้ายนะครับก็ เราได้ส่ง ผู้ตายเนี่ย ไปตรวจที่นิติเวชนะครับเพื่อให้ทางนิติเวชได้ตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางนั้นเนี่ย จะสามารถบอกรายละเอียดได้ว่าบาดแผลต่างๆเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับตรงนี้ก็ต้องรอผลนิติเวชนิดหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่า เราจะนิ่งนอนใจเพื่อรอผลนิติเวชนะครับแล้วก็ตรวจสอบประวัติของผู้ตายตรวจสอบ ความเป็นมาเป็นไปกับการใช้ชีวิตประจำวันของเขาย้อนหลังไปว่าเป็นยังไงมีปัญหาขัดแย้งอะไรหรือไม่นะครับก็พยายามหาข้อมูลตรงนี้อยู่ฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะ บอกกล่าว กับผู้ชมหรือผู้ที่ได้รับทราบเนี่ยนะครับถ้า เห็นเหตุการณ์ในขณะที่ผู้ตายผู้ตายเนี่ยถูกรถเฉี่ยวชน อย่างไรนั้นเนี่ย กรุณามาพบพนักงานสอบสวนนะครับเรามีรางวัลให้นะครับเพื่อจะแก้ไข คำตอบในคดีนี้ออกมานะครับในเบื้องต้นนะครับก็คงจะขอความร่วมมือตรงนี้ส่วนหนึ่งด้วยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ